หวานบ่
ไม่เชื่อ หวานอร่อยดี
โอ้ย บ่ได้กินได้ลุงเอ้ย
เอามาชิมว่านี่เนี่ย
บ่ ย่านเบื่อ พี่น้อง หมากหยังอันนี้นะ บอกได้เด้อ ไผฮู้เนาะ ลุงเท็นเพิ่นกิน เพิ่นว่าหวาน เขยหล่าบ่กิน
หวาน หวานเจี๊ยบเลยน่ะ
ใส่รส เบิ่ง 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 ลุงบ่กินได้ ขะน้อยบ่กิน
นี่ ไม่เชื่อ เนี่ย
นี่พี่น้อง
หวานเจี๊ยบเลย
เบิ่งให้ไปป้าลุงเบิ่งในกล้องดูลุง นี่พี่น้อง โอ้ย พอนะลุงสิเบื่อ
ไม่ มันหวานจริงนะเนี่ย หวานยิ่งกว่าน้ำตาลอีกเนี่ย
เออ บ่ได้ขมบ่ได้หยัง
จริง
เมื่ออันนกคือบ่มักกินซะ
ไม่รู้
นกมันบ่ได้มักกินได๋
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
นี่พี่น้องต้นมันนี่ สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน
เรียกมันต้นลูกเลียงลูกอะไรนั่น
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องนี่
หวานเจี๊ยบเลยนะบ่าว แต่ว่าไอ้เม็ดลูกสะเดายังว่าขมหน่อย
เออ จะขมเลยลูกสะเดา
แต่นี่ไม่ขม มันหวานเจี๊ยบเลย ไหนไม่เชื่อชิมดู
บ่ บ่ ย่านเมา
ไม่แต่นิดเดียวอะ แตะๆ ดูก็ได้ ถ้าไม่เชื่อลุง
บ่เป็นหยังบ่
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเนาะ
ยิ่งกว่าตะขบอีกนะ หวานอร่อย
พอแล้วลุงเอ้ย เมามาเห็นย่างเมือฮอดเฮือนอยู่บ่นี่
ถ้ามันหวานมันไม่ได้ ถ้ามันฝาดมันอาจจะเป็นพิษ
บ่ คันหวานบ่เป็นหยังบ่
ใช่
นี่ นี่พี่น้องนี่
หวานเป็น
เชิญเนาะ เฮาเห็นพวกมึงเมื่อกี้นี่ นี่ นี่พี่น้องนี่
มันก็ตะขบป่าเลย เป็นพวงสวยน่ะ
นี่
มันสุกแล้วนะ เนี่ย สุกเป็นสีแดง
มันสุกแล้ว
ครับ
นี่พี่น้อง ไผฮู้เม้นมาบอกเด้อ
ถ้าหมากอ่อนจะเป็นนั่นนะ ดูสิ พวงสวยนะ มันจะเป็นสีธรรมดา สีเขียวนี่
สีดา สีเขียว เหมือนชมพู่เลยเนาะ
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
หมากหยังพี่น้อง นี่ใบมันก็นี่
ไม่รู้
อันนี้อยากฮู้พี่น้องเอ้ย แต่บ้านเฮาเขาเอิ้นกกขี้เห็น หมากขี้เห็นคนบ่ได้กินเด้ มีแต่ลุงลาวว่าหวาน
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย อร่อย ตัวน่ากินนะ มันใช้ในเสร็จเอากินได้
<laughs> คันแม่นเคยกินสิกินอีกบ่ลุงนี่ อันนี้กินไปหมากหนึ่ง
กินไปสองลูกแล้วนะ
<laughs> ป้าเมือนี่ เดี๋ยวย่างไปบัดเช่ลงแถวนี้ได้ได
เป็นพระเอกเกาหลีอะ โอ้ เมาแล้ว
บ่เคยกินอะลีพี่น้องเฮา
เฮ้ย มันหวานจริงนะ ยิ่งกว่าน้ำตาลเนี่ย หวานเจี๊ยบเลย
จักมันชื่อต้นว่าหยัง ต้นหมากขี้เห็นอยู่บ้านเฮา
ถ้ามันกินไม่ได้ ปานนี้มันฝาดแล้ว มันนั่นนะ
มันฝาดมันขมบ่ แต่เขาว่าหวานเป็นลมเด้ลุง ย่างไปแล้วเป็นลมเลยเฮ็ดจั่งใด
อ๋อ กินหวานมันไม่ได้กิน มันมีแฮง
หวานเป็นลมเขาว่า
กินหวานมันไม่มีแรง ถ้ากินเปรี้ยว กินน้ำฝาดมันจะพอมีแรงไง
โดย
เพราะมันส่าง เรื่องของเรื่องมันเหนื่อยๆ แต่ถ้าเหนื่อยๆ กินน้ำหวานนี่อร่อยกว่ามากกว่า
เออ มีแรง
ครับ ถ้าสำหรับคนชอบกินหวานนะ
โดย
แต่ถ้าเหนื่อยๆ มันต้องกินส้มเหมือนไหมนะ ไปดู
ปะ เมือพี่น้องเมือ คันเดี๋ยวเฮาลงคลิปไป พี่น้องเม้นมาบอก คันว่ากินได้ เดี๋ยวสิพากันลงมากินกับลุงเท็น
จริง หวานจริงนะ
โดย
หวานเจี๊ยบเลย ยิ่งกว่านั้นอีกอะ
ยิ่งกว่าน้ำผึ้งอีก
ใช่
น้ำผึ้งเดือน 5 ยังไม่สู้
แต่ไทยมันไม่มีไง เราไม่รู้ว่าเป็น
บ่มีบ่ลุงอยู่พู้น แต่แถวนี้ก็เห็นว่าต้นนี้ก็อึดได๋
ใช่ เพราะมันนานๆ จะเห็นมี
โดย
ต้นหนึ่ง
อึด เพิ่นบ่แม่นว่ามันสิหลายได๋
บ้านบ่าวไม่มี
แถวนี้ก็มีต้นเดียว อยู่บ้านก็มี
ว่ากินได้ ไม่ใช่บอกที่ว่าลูกเลียง ลูกเรียกลูกอะไรนั่นแหละ
ลูกหยังลุง
เหมือนจะบก มันหวานเหมือนไอ้ เหมือนเขาเรียกอะไรเนาะ ที่เป็นหมากแล้วพวกค้างคาวมันชอบมากินน่ะ
จั่งว่าเด้อ แถวบ้านนี้มันบ่ค่อยมีค้างคาว
ต้นเหมือนต้นจะบกอ่ะ เขาเรียกหมากอะไรนั่นน่ะ
บ่ฮู้คือกันลุงเอ้ย
อันนั้นก็อร่อยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวอย่าลืมเม้นมาพี่น้องเด้อ เฮาอยากฮู้อีหลี คันกินได้เดี๋ยวสิพากันลงมากิน คะแนนอย่าตั๋วเด้อพี่น้อง
เอ้า จริง
บ่แม่นว่า
อร่อย ไม่เชื่อ
กิน บ่แม่นว่ากินบ่ได้หรือว่ากินได้ เฮาก็ย่านเบื่อคือกัน
แต่จริงนะมันหวานเจี๊ยบเลยนะ
โดย โอ้ย
ขาม
ดอกขามเต็มเลยเนาะลุง
ครับ แกงใส่
เอาไป
เนาะ
ต้มปลาค่อก็ได้ แกงก็ได้นี่ เต็มเพียบเลย
หมกปลาน้อยนี่
หมกปลาน้อยก็คักเนาะ คันว่าแมงกะนูนมีมันคือบ่ ใบของเฮาคือบ่เหี่ยวเนาะ
ไม่
โอ้ย งามอีหลีพี่น้องพู้น โอ้ย ดกอีหลีต้นนี่ เว้าแล้วก็ได้ เต็มต้นเลย
ปีนี้มะขามออกดีนะ ดูไปแล้วนะ
มะขามออกดีนี่เขาเจ้าว่าแล้งสงสัย
มันไปแล้วฝนมันจะตกดี
ฝนดีบ่ลุง
หมาก แต่ว่ามะม่วงกับพวกมะขามมันออกดี
ฝนดี
ฝนดี
ปะ เมือกินข้าวพี่น้อง
มันไม่ค่อยติดอ่ะ มันจะแห้งแล้ง
หลังจากกินผลไม้ป่าพี่น้องเอ๋ย เมือกินข้าวแล้วไปต่อ ไปแล้วลุง น่าจะคือ
ไม่รู้ควายใครแค่นั้นแหละ
ไม่รู้ เห็นเลยพี่น้อง มื้อนี้มาหาควาย
มันไม่เยอะอะ
ควายป่าบ่มา ลองไปส่องเบิ่งก่อน
สวัสดีครับ
ควายป่าบ่มา ควายบ่มาสองโตพี่น้องเอ๋ย
ใช่ สองตัว สามตัวนะบอก ลูกควายเขา
เฮาต้องไปดูก่อนลุง หรือว่าไปเบิ่งแถวหม่องหนองนี่ก่อนบ่ลุง
มันชอบแมบทางไหน ว่าบ่าวขึ้นมา
ย่านว่ามันแมบน้ำอยู่แถวนี้
ไป
ไป ตัวน่ะเห็นเลยเนาะ
ครับ
แล้วค่อยไปเบิ่งมันคือหน่อยแท้
สองตัว สามตัว
เออ มันบ่อยากส่งคือควายเฮาเลยกันเดี๋ยวนี้
สอง สาม สามตัวนั่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆ ก่อน
สามตัว ไม่รู้ของเราหรือของเขา
แม่น ของเขาเราก็เจ๊ง
แล้วก็เดินหน้าต่อไป
เดินหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ย แดดกะแดด
แต่ทีนี้จะหมดแรงข้าวต้มแล้ว
<laughs> สิหมดแฮงข้าวต้มแล้ว
นักสู้ฟันข้าวเหนียวหมดแล้วนี่
แต่เก่ายามหนาวนะลุง มาส่อนกุ้ง กุ้งหลายขนาดใดในหนองนี่
นี่
ดู แต่กี้เขาเจ้าบ่ได้นอนนาเด้ เขาเจ้าก็ให้มาส่อนได้ โอ้ย กุ้งนี่ ส่อนบาทหนึ่งนี่พอกิน เป็นถ้วยใหญ่อยู่เด้
เนาะ บาทเดียวกิน
แต่ตอนนี้เจ้าของเขานอนนาแล้ว
นอนนา กล้ามาไหมล่ะ ไม่กล้า กล้ากินดิบไหมล่ะทุกวันนี้ มันไม่ใช่นะ อันตราย
อันตราย
ทางพยาธิทางอะไรมาเยอะ
สงสัยสิบ่เห็นเด้ สงสัยตัวนั้นบ่จักแหละ
แต่นั้นมันก็เวิร์ก ถ้ามันใช่ ใช่ตัวนั้นน่
ะ โดย
ไม่มีอะไรเลย
น้ำไม่ตีงเลยเนาะ
นี่เป็นคลองเหรอ
เป็นคลองลุง มันเป็นคลอง เขาก็เลยมาตันเฮ็ดฝายเขาเลย ถือว่าความคิดเขาเจ้าดี
เวิร์กเลยเด้นี่
แม่น
แล้วก็เข้าอยู่ในตรงนี้หมดแล้วเนาะ
ปลาก็อยู่หั่นเพียบเลย บ่เห็นพี่น้อง
โอ้ เข้าจังหวะเลยตัวนี้ ไป ผมปั้นตรงนี้สูงนี่ก็เหมาะแล้วนี่
เดินไป
เนี่ย ทุกอย่าง
เบิ่งบ่เห็น
หมด โอ้ ดูปลาน้อย
ปลาซิวเยอะ
มีซุ่มด้วยใช่ไหมน่ะ เอาไปได้มั้ย มีซุ่มอย่างเงี้ย ดูที่ไหน ปลาดุก ไว้ ดูฟองขึ้นเป็นฟัดมาเลย
ไว้ให้มันนอน เขาเฮ็ดซุ่มไว้ให้มันนอน ไปเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง มันสิแม่นควายเฮาหรือบ่เนาะ
เดี๋ยวต้องดูว่าหมูหรือจ่า
ว่าสิเป็นเนาะ หมูหรือจ่า สิเป็นของเฮาหรือของเพิ่น
เป็นผู้กอง นั่น กี่ตัว สามตัว
สามตัวบ่ลุง คือว่าหลายอยู่เด้
สองหรือสาม
คือว่าเลี้ยวขึ้นไปเห็นอยู่ทางเทิงเนาะ บ่ได้มีบ่ คือบ่ทรงคือควายเฮาเลย
ไป ดูนี่ก่อน โอ้ ดู อันนั้นที่นี่ ปลาซิวนี่
ยังลุง
ปลาซิว
เขาเจ้า
ปลาซิวหลายนะ ดูมันเป็นท่อนนี้เนาะ
ปลาซิวหลาย ปลาซิวยามนี้มีแต่ตัวใหญ่เด้
มันไข่เลยเด้
เออ มันไข่ มันไข่ มีแต่ตัวใหญ่
ครับ นี่นะ แอ่งนี่นั่นน่ะ แอ่งเนี่ย
ผู้เขาเจ้าเอาแต่ปลาใหญ่
โอ้ หน้าวิดนั่น เขาวิดแล้วตัวนี้
วิดแล้วเขาเอาแต่ตัวใหญ่
โอ้โห งู
เขาไม่เอาปลาซิวเลย
หมกเนาะ
โดย
หมกปลาซิว ใช่ไหมบ่าว
บ่อยากคือลุง
ขณะนี้เดินไปแล้ว 1 กิโลครึ่ง
น่าจะประมาณนั้น
ได้ไหม 1 กิโลครึ่ง
น่าสิได้แล้วแหละ
1 กิโลผ่านไป ไวเหมือนโกหก ผอมแน่นอน
น้ำหนัก
ผอมแน่นอน บอกงี้
ผอมอยู่แล้ว คนพอคนผอมอยู่แล้ว แม่นบ่พี่น้อง โอ้ ไม่น่าจะใช่เนาะ
ใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะใช่
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
แม่นบ่แม่นก็ต้องได้ไปหาแหละ พู้นแหละ ย่างขึ้นทางเทิงพู้นแหละ จั่งกลับลงมา แล้วก็ไปทางพุ้น คันสมมุติบ่เห็น ไปจุเลย เร่งเวลาพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ต้องให้เห็นก่อนตะเว็นตกดิน คันบ่เห็นมื้อนี้ มื้ออื่นแฮงเต็กสิได้มาหาแต่เช้าแล้วบาดนี้ ผิดสังเกตแล้ว บ่แม่น บ่แม่นลุงเอ้ย ควายเขาปล่อยนี่แหละ แต่มันบ่แม่นควายเฮา บ่แม่นพี่น้อง ไป ลุยลุยลุย หาหม่องใหม่ ยังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ย่างจนเมื่อยแล้วกับลุง ได้ประมาณจักกิโลลุง
โอ้ ได้ประมาณ 2-3 กิโลแล้วเนี่ย
3 น่ะฮอดแน่นอนเนาะ
ครับผม
โอ้ย
บ้านเราอีก พอดีเลย
พอดีฉี่เพื่อฮอดเฮือน
ครับ หมดแรงพอดีเลย
ยังบ่มีวี่แววเลยพี่น้อง จักอยู่ไส
ไม่ต้อง
จนได้เติมพลัง เติมพลังด้วยมะม่วง ครับ กล้าว่ามะม่วงยังลุง
อันนี้ม่วงอะไร ม่วงแก้วมั้ง
ยังว่า เปรี้ยว เปรี้ยวบ่
ส้ม โอ้โห
โอ้ย ส้มเกิน มันน่าสิก้อยแจ่วมานำเนาะ โอ้ย น้ำแห้งแล้ว เออ เขาเจ้าดูดหนองใหม่ น้ำแห้งแล้ว แต่เก่าก็ในนี่ก็เห็น
เขาขุดใหม่บ่
เขาขุดใหม่นะ เขาให้น้ำอยู่เยอะๆ กว่าเดิม เออ แถวนี้ฝนตกแฮงเนี่ย เปียกอยู่ ยังเปียกอยู่เนาะลุงเนาะ
มะกอกน้ำ มะกอก
มะกอกนี่แหละ
ไป ไปทางไหน
นี่นะ ข้ามนี่นะลุงเอ้ย เมิดทางหาเลยเด้ อย่าว่าอยู่แต่อยู่บ้านมาเลยเขาบ่โทรบอกเฮา มันสิเป็นไปได้บ่นั่นน่ะ
ถ้าไปทางนี้ก็ไปถึงงานพญาสอนบ่
แม่น งานมีให้สอนจากทางใดดอกทางก็ได้ โอ้ ดู ดินแตกจนกบเข้าก็ได้
ปั้นตรงนี้ไว้ ขุดมาอย่าให้น้ำมันแห้งเนาะ
แม่น เขาให้น้ำมันหลายกว่าเก่าบัดนี้ ครับ ให้มันเป็นฝายคักกว่าเก่า แค่เขาขุดป้านลัดซื่อๆ เขาบ่ได้จกลง
เขาปั้นใหม่เฉย
ๆ โดย จนสิลากขาบ่ลุง
หวาน
หวานตา
หวานสุดยอดเลยพี่น้อง
ย่างจนสิลากขา
เติมพลังจนจะหมดลูกหนึ่งคนเดียวแล้วเนี่ย
ไป ข้ามไปหาทางนาแม่ใหญ่สอน ไปกินหมากม่วงสุกลาวปะลุงปะ
ไปหา
กลับมาทางนี้แหละ หม่องลาว ลาวมีหมากม่วงสุกเนาะ ตอนเฮามาเอาไม้น่ะเนาะ คันมันสิยัง ไปพี่น้อง มาเบิ่งกลุ่มนี้พี่น้อง คืออยู่เนาะลุงเนาะ คือของเฮาอยู่พี่น้อง ขอให้มันแม่น ย่างจนว่าลอยล้า เด้ เขาหักลุง ผู้มันกินสามโตน่ะ ยังลุง เดี๋ยว แต่ว่า ควายเฮา ควายเฮาคือว่า คือบ่เห็นกัน ตัวเขายาวเนาะ พุ้นเด้ ตัวเขายาวตัวเดียวน่ะเนาะ ตัวเขายาวนะ ทางเฮานะ ผู้มันตัวเดียวน่ะเนาะ พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย ควายเฮาลุง แม่น หมดคู่โตเลยเด้ สามโตเลยกับตัวเดียวกับผู้ ตัวเขายาวตัวผู้อยู่หน้าหมู่ผู้
เกือบตาย
<laughs> เกือบตาย
ก็สำเร็จครับพี่น้อง
สำเร็จ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บอกแล้ว
ขอบใจผู้ทุกคนที่ติดตาม
เดินจน 3-4 กิโล ที่ไหนได้มาอยู่ข้างๆ พอจะถึงบ้านนี่เอง เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เดินอ้อมสามสี่หมู่บ้านแล้ว
ที่เฮาไปก็สาเหตุที่เฮาไปก็เพราะว่ามันบ่เห็นสองแม่ อันโตตู้กับลูกพี่น้องเอ้ย เฮาจั่งได้ไปนะ พอซุมนี้นะมันมาอยู่ เฮาก็เลยไป เฮาคิดว่าย่านของนำหมากจับหรือของหยังเนาะ เพราะว่าวานนี้บ่มา
เขางอใช่ไหม
โดย พู้นของเฮาลุง
ได้เขางอเลยนะ
โดย นั่นแหละ
อันนี้ของตาเป้บ่เนี่ย
อันนี้ของพ่อใหญ่เป้ พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เป้
ของพ่อเฒ่าเป้เพิ่น ของเพิ่นน่ะมีแต่ตัวตุ้ยๆเด้ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สี่ตัว สี่
สี่กับแม่นั่น